สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการต่อชวนชมโดยใช้กาวร้อนทานะครับ วันนี้ก็ทาไปได้ประมาณ ห้ากิ่งนะครับ ก็อีกสักประมาณ สองสาม วันเรามาดูกันว่าถ้าเกิดติด ยอดมันก็จะไม่ยอดมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่ายอดมันไม่ติดมันก็จะเหี่ยว เราก็ทำการต่อใหม่นะครับ นี่ครับชวนชม แล้วก็เอาดอกที่สวยๆมามาต่อกิ่งไหนที่เราชอบเราก็เอามาต่อครับ อันนี้ก็ได้ต่อเอาไว้แล้ว อ่าต่ออันนี้ต่อโดยการใช้ถุงข้อใช้ใช้ถุงคลุม แต่อันนี้ใช้ต่อโดยการ กาวผมไม่ได้อ่าทำตอนต่อให้ดูแต่ว่าต่อแล้ว ถึงได้ลงมาให้ดูนะครับ ก็ใช้กาวร้อนทาทาตรงแผล เวลาแผลแห้งก็จะออกมาสวยดูดีนะครับ ครับ วันนี้ก็เอามาให้ชมกันวิธีการต่อก็ต่อไปธรรมดา นี่ครับ เอากาวร้อนทาที่นี่ได้เลย ขอบคุณครับ